ฮือฮา ละครใหม่ช่องเจ็ด ชิงชิงเป็นนางเอกเต็มตัว ประกบคู่กับพระเอกคนนี้ ถึงแม้สถานการณ์ในช่วงนี้ยังไม่สามารถลั่นฆ้องเปิดกล้องละครได้ แต่อย่าลืมว่าแต่ละค่ายได้ fitting ละครเก็บไว้ก่อนเจอพิษโควิด สิบเก้า ระบาด และรอโอกาสปล่อยออกมาให้แฟนจอแก้วได้รับชม ล่าสุดเป็นคิวของวิกหมอชิตหลังจากเคาะละครเรื่องคุ้งเสน่หา คว้านางเอกสาวหน้าหวานชิงชิง คริษฐา ประกบคู่กับพระเอกดาวรุ่งกับบิวณัฐพล รังสรรค์ผลงานโดยเจี๊ยบ โสภิตนภา พร้อมนักแสดงอีกมากมาย แค่ภาพก็ตอกย้ำได้ว่ามีกลิ่นไอความสนุกครบรส แฟนๆ อดใจรออีกสักหน่อย คาดว่าปีหน้าฟ้าใหม่ได้ดูกันอย่างแน่นอน